ดีผู้ติดตามทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทางช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้ทางร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ ปิดการขาย 1 รายการนะคะ เป็นแทรกเตอร์รุ่นนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์รุ่นคูโบต้า B2140S นะคะ คันนี้นะคะน้องมากับตัวรถโครงกันอ้อยนะคะ แล้วก็จอบหมุน RX นะคะ 80A นะคะ คันนี้นะคะ สวยสีเดิมโรงงานทั้ง100%ทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมโรงงาน 100%ทั้งคันเลยนะคะคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ นี่นะคะ RX 80A นะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ปลายทางนะคะอำเภอตาพยานะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะ ปลายทางอำเภอตาพยานะคะ จังหวัดสระแก้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ไว้ใจสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเรานะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์จากร้านของเราปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สนใจนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับคูโบต้า B2140S สภาพสวยเดิมคันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ